ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็เบอร์โทรของพี่ต่ายนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการติดต่อ เอฟ ซี ต้องการติดต่อก็จะเป็นเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง วันนี้นะครับ เราจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศดูเจ้ารถคอกซิ่งกันบ้างนะครับ เป็นสายทำเงิน ซึ่ง อีซูซุเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้ามากๆเลย สังเกตดูตลาดไทยนะครับ โคราชเนี่ยเวลาวิ่งส่งผักเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวคอกซิ่งแบบนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัวสปาร์คตอนเดียว ซึ่งมีให้เลือกทั้ง สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดศูนย์ อย่าง สองจุดสอง เนี่ยอ่ะสองอ่าไม่เกิน สาม ตันนะครับ ก็สบายๆ บางคนอาจจะแบกแบกได้ สามจุดห้า ตันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ห้า ตันนะครับ สี่ถึงห้า ตันเนี่ยแนะนำเป็นเจ้าตัว สามจุดศูนย์ จะดีกว่า โดยคันนี้นะครับ สเปคทำเนี่ย จะวิ่งประมาณ สามถึงสามจุดห้า ตันนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็เลือกใช้เป็นเจ้าตัว สามจุดศูนย์ นั่นเอง โดยเฉพาะราคาของตัวรถเจ้าตัว Spark สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท แต่ว่า จะทำอะไรเพิ่มกันบ้างนะครับ ก็สามารถบวกชุดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น แหนบ คอก เพลา แม็กนะครับ ก็สามารถบวกไปได้ในราคารถ อย่างคันนี้นะครับ เขาก็จะทำหมดอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาท ก็บวกไปในราคารถได้ จัดไฟแนนซ์ได้ ซึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ตัว S นะครับ โฉมหน้าเดิมๆของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีดำเงานะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะการใส่แม็กจัดทรงเนี่ยแหม ตัวแม็กเนี่ยหน้ากว้างนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็อยู่ประมาณ แปด หรือ แปดจุดห้า นะครับ เพราะว่าเขาจะมีการออกมานิดๆนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าตัวแม็กเนี่ยเขาใช้แม็กอะไรกันนะครับสำหรับเจ้าตัวสปาร์คสามตันคันนี้ สีเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีโลโก้สีแดงตัดครอบคาลิปเปอร์ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับน็อตล้อเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นน็อตล้อเดิมนะ ตัวนี้น็อตล้อโรงงาน ข้อดีคือนะครับมีความสวยงามด้วย แล้วก็มีความทนทานด้วยมันไม่ขาดง่ายๆนะ ไม่เหมือนพวกน็อตอลูมิเนียม จานจานเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนั่นเอง แล้วก็ตัวปลอกกันสั่นมีการติดตั้งให้นะครับฝาครอบไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ส่วนแม็กเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวแม็กโปรวันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ ส่วนซีรีส์ยางที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ตัวนี้หน้ายางจะอยู่ที่ สองสามห้า แก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบ โอ้ ถือว่าแก้มยางหนาอยู่นะ แล้วก็แม็ก สิบแปด นิ้ว ซึ่งเจ้าตัว แม็กนะครับ ตัวนี้มีการจัดทรงลงมานะ จัดทรงลงมานะครับ ย่อลักษณะสเต็ปของคันนี้ก็หน้าเชิดนิดนึงนะครับท้ายกดหน้าเชิดนั่นเองซึ่งเจ้าตัวแม็กด้านหน้านะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นตัวล้อแม็กแล้วล้อแบบนี้นะครับหรือเป็นล้อกระทะเดิมๆก็ได้ข้อดีของ แม็กก็คือโอเคแหละมันมีความสวยงามมันมีความหล่อนะครับแต่ว่าเวลาเจอหลุมนะครับยิ่งทางต่างระดับยิ่งตัวหน้ายางกว้างเท่าไหร่นะครับรถก็จะค่อนข้างมีอาการเลื้อยนะแต่ถ้าคนมีประสบการณ์แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นล้อกระทะเดิมๆเนี่ยก็ ก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ครอบมือเปิดเรียบร้อยฟิล์มหน้าหกสิบข้างเจ็ดสิบนะครับส่วนเจ้าตัว คอกนะครับตัวนี้ จะเป็นแป๊บแซมเลสนะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า เมตรนั่นเองซึ่งตอนนี้ จะมีแบบแบบเป็นเป็นเลสทั้งคันก็มีให้เหมือนกันนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นของช่างบึ้งนั่นเองซึ่งถ้าใครอยากได้เลสทั้งคันสลักชื่อ เมียสลักชื่อผัวสลักชื่อแฟนสลักได้หมดนะก็จะมีให้เขียนชื่อด้วยตอนนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเลสเป็นเลสตัวนี้ก็จะเป็นแป๊บ ทำหู ทำเจ้าตัวรัดเชือกรัดอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ไม่ได้ใส่เพลาลอยนะครับทุกคน ตัวด้านหลังไม่ได้ใส่เพลาลอยตัวแม็กจะเป็นแม็กเลนโซ่นะครับถ้าเป็นใจแอนเนี่ยก็จะเป็นเลนโซ่นะ นี่ แม็กจะเป็นตัว เดี๋ยวพี่ต่ายดู เดี๋ยวดูนั่นให้ อ่า ตัวนี้นะครับเพลาเนี่ย จะไม่ได้ใส่เพลาลอยนะครับเป็นเดิมๆเลยน็อตล้อเดิม ไม่ได้เป็นเพลาลอยส่วนซีรีส์ยางลูกค้าเลือกใช้รุ่นไหนเดี๋ยวไปต่ายดูให้ ไอ้ตัวนี้แม็กตัวนี้มันชื่อ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด มั้งถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะ นะครับ เดี๋ยวดูซีรีส์ยางให้เป็นยางเอ้ยแต่ว่ามิชลินนี่เขาขึ้นชื่อมากเลยนะ เรื่องบรรทุกนะครับ นี่ยางสองห้าห้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็สิบห้าซึ่งกระทะเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะว่า ตัวล้อเนี่ยด้านหลังลูกค้าเลือกได้นะครับว่าจะเอาสิบห้าหรือว่าสิบสี่ นะครับ มีให้เหมือนกันแต่ว่าสิบสี่ก็ถูกกว่านิดเดียวไม่เยอะนะครับ โอ้โหได้สามนิ้วสามนิ้วประมาณสามนิ้วครึ่งอะ เดี๋ยวไปต่ายดูให้ดูช่วงล่าง ตัวนี้เสริมแหนบที่ดูนะคร่าวๆเสริมแหนบยี่สิบมิลเนี่ย เสริมอยู่สามตัวนะครับแล้วโช๊คก็ใช้ฝั่งละตัวแค่นั้น ตัวแหนบเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแหนบลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นสีอะไรว่าจะพ่นเป็นสีอะไรสามารถเลือกได้ นะครับ ยางอะไหล่เนี่ยลูกค้าก็จะเป็นยางอะไหล่เดิม นะ แล้วก็ จุดเด่นหลักๆอีกอย่างหนึ่งของเจ้าคันนี้ก็คือตัว ความกว้างของตัวหัวเก๋งไอหัวเก๋งไม่ใช่หัวเก๋งสิความกว้างของเจ้าตัวข้อเขาเนี่ยนะครับมีการขยายความกว้างนะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับกว้างถึง หนึ่งจุดแปด เมตรเลยทีเดียวโอ้พูดง่ายคือบรรทุกได้เยอะ นี่ ซ้ายขวา หนึ่งจุดแปด เมตรสูง หนึ่งจุดสามห้า เมตร ก็ตอบโจทย์เลยนะครับของที่บรรทุกก็อาจไม่ใช่ของหนักเท่าไหร่แต่ว่าเน้นปริมาณ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวพี่ต่ายลงให้นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะมีเออมีหลายท่านถามมานะครับเจ้าตัว สามจุดศูนย์ นี่เป็น Max Force แล้วใช่ไหมถ้า สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็น Max Force ทั้งหมดแรงม้าแรงบิดเท่าเดิมนะครับแต่มีการ เปลี่ยนระบบประมวลผลนะครับแล้วก็พวกอัตราทดให้มันดียิ่งขึ้น นะ เดี๋ยวราคาพี่ต่ายจะทำลงให้นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะมีทั้ง ลูกค้าต้องจ่ายประกันภัยเองนะครับแล้วก็ แถมประกันภัยซึ่งตัวแถมประกันภัยเนี่ยดอกเบี้ยมันจะแพงกว่าประมาณเกือบบาทหนึ่งแต่ก็เผื่อคนที่อยากออกรถน้อยนะซึ่งช่วงนี้นะครับใครที่มีเครดิตผ่อนของผ่อนอะไรเนี่ย ก็สามารถดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จัดไฟแนนซ์ธนชาติ แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีเครดิตเนี่ยก็จะยากนิดนึงเพราะว่าไฟแนนซ์ค่อนข้างจะเคร่งนะครับก็อาจจะได้แค่ตัวรถตัวบวกอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับมาคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่ต่ายทำราคาให้แล้วก็พวกข้อพวกตัวเนี้ย ประกันนะครับถ้าเราซื้อประกันภัยชั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย เขาจะคุ้มครองแค่ตัวรถแล้วก็อุปกรณ์อีก สองหมื่น แต่ถ้าเราจ่าย สามหมื่นห้าพัน จะเป็นของวิริยะนะครับ ของวิริยะเนี่ยก็ จะคุ้มครองพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหมือนคุ้มครองตัวรถ นะก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นภายในของเขานะครับนี่ ภายในของเจ้าตัวตอนเดียวอ่าสปาร์คตัว สามจุดศูนย์ นะครับเกรด S เนี่ยจะได้ตัวกุญแจรีโมทมาแล้วลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ภายในของเขา แล้วก็ตัวหน้าจอมีให้ตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับตัวเกียร์นะครับเป็นยังเป็นหกเกียร์อยู่นะสำหรับเกียร์ธรรมดา นะครับ นี่ ส่วนเครื่องยนต์แน่นอนแหละนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นั่นเองตัวนี้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับที่ สามพันหกร้อย รอบแล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายทำราคาให้นะครับเผื่อใครอยากได้ไปทำมาหากินนะครับก็บอกมาโอเคขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ